สวัสดีครับชาวราศีกันย์นะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ชาวราศีกันย์เนี่ยปีหกแปดนะครับช่วงช่วงกลางปีนะแต่เดี๋ยวเดือนพฤษภานะครับ พระราหูก็จะโคจรออกไปจากเรือนคู่แล้วนะครับแล้วก็พระเสาร์จะเข้ามาแทนเขาเรียกว่าราหูไปเสาร์ก็มาแทน <laughs> อะไรกันนักกันหนาชาวราศีกันย์บอกจริงๆชาวราศีกันย์เนี่ยตอนที่ราหูเขาอยู่ในเรือนคู่นะครับตั้งแต่ปลายปีหกหกเป็นต้นมาจนไปถึงกลางปีหกแปดเลยเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนพายุพัดผ่านนะเหมือนกับบ้านหลังหนึ่งนะเสาโยเยะนะครับในเรื่องความรักนะเรื่องครอบครัวเนี่ยพายุพัดจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่อาจารย์ <laughs> บางบางครอบครัวก็ล้มไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีที่พระราหูมันอยู่ในเรือนคู่นะครับแล้วก็ราหูก็ก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยมีปัญหาหลากหลายนานานะครับเรียกเกิดความแตกแยกพลัดพราก จากสิ่งที่รักนะครับจากครอบครัวนะครับต่างๆนานายิ่งถ้าท่านที่เกิดในวันศุกร์ด้วยแล้วเนี่ยเขายิ่งแบบ ยับไปใหญ่นะแต่ว่าในช่วงเวลาปีหกแปดเนี่ยราหูไปแล้วนะครับก็ถือว่า ค่อยผ่อนคลายค่อยผ่อนคลายค่อยผ่อนคลายแล้วก็ สถานะชัดเจน อย่างที่ท่านที่ต้องการอย่าเลิกเลิกลาอย่าร้างนะครับนี่หมายถึงว่าท่านที่มีปัญหานะมาก่อนนะครับพอกลางปีหกแปดเนี่ยพระเสาร์ก็เข้าในเรือนของเรือนคู่ พระเขาพระเสาร์เข้าเรือนคู่เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าพระเสาร์เข้าเพ่งเล็งนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นไม้เป็นร้างแล้วนะครับหมายถึงว่าสถานะชัดเจนแล้วว่าเเราเราโสดแล้ว <laughs> เราโสดแล้วหรือว่าเราได้หย่าร้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณวันที่เจ็ด สิบเก้าประมาณวันที่ขอไปตั้งแต่ประมาณวันที่สิบเจ็ดอืม หรือหรือว่าประมาณวันที่สิบเก้าพฤษภาอาจารย์ดำตัวตีนะครับสิบเก้าพฤษภาเป็นต้นไปปีหกแปดนะช่วงนั้นพระเสาร์โคจรเข้าเรือนคู่ของชาวราศีกันย์นะเพราะนั้นเป็นเวลาช่วงที่ถ้าท่านมีพื้นชะตาที่มันกรอบอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าชัดเจนแล้วว่าท่าน ร้างแล้วนะครับหรือเป็นไม้เป็นร้างเป็นโสดแล้วนะครับ แต่สำหรับท่านที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นโสดอยู่อาจารย์และคนที่เข้ามาในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเข้ามาแล้วไม่ค่อยจริงใจนะครับเพราะว่าราหูมันเป็นดาวธาตุลมใหญ่พัดพาพัดผ่านมาแล้วก็หายคุยแล้วก็หายคุยแล้วก็หายนะนะเป็นยังไงบ้างในช่วงปีหกแปดนะตั้งแต่กลางปีไปเนี่ยถ้าเป็นคนโสดเนี่ย ก็ถือว่าถ้าพระเสาร์มาเนี่ยแสดงว่ามันก็มีเขาเรียกว่ามันก็มีคนเข้ามานะก็หมายถึงว่าเรือนมันไม่ได้ว่างนะครับพระเสาร์โคจรเข้ามาเขาพูดได้ว่าเรือนไม่ว่างแล้วดาวเสาร์มาจากเรือนปุตตะด้วยเรียกว่า คนรักใหม่คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ถือว่ามีตัวตนชัดเจนแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะพระเสาร์อย่างเช่นคนที่มีอายุที่แตกต่างกันมากนะครับ ถ้าเรายังสาวอยู่ก็จะแบบมีคนอายุเยอะๆนี่มาติดพันหรือมารักมาชอบนะครับ ส่วนเราจะจะสานสัมพันธ์หรือเปล่านั้นเป็นมันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าพระเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความล่าช้านะครับแล้วก็อาจยืดยาดแล้วก็บางทีก็มีความทุกข์มากกว่าความสุขนะครับแต่สิ่งที่ดีของดาวพระเสาร์คือคนที่มาเนี่ย ดาวพระเสาร์ส่วนมากก็ดีดีในเรื่องของเขาเรียกว่าที่ดงที่ดินหรือความแข็งแรงมั่นคงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนโสดก็มีคนเข้ามานะครับแล้วก็มีลักษณะคนที่ มีอายุที่ห่างกันเยอะๆนะครับเป็นคนเฒ่าคนแก่ <laughs> นะครับแล้วก็ในช่วงกลางปีหกแปดเป็นต้นไปเนี่ยนะครับชาวราศีกันเนี่ยก็จะวุ่นวายหน่อยในเรื่องของ บุตรนะครับเรื่องของบริวารนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นเรือนบุตรบริวาร บุตตะปัตตดีก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องของถ้าท่านมีบุตรบริวารที่ได้อายุแห่งการแต่งงานแล้วนะครับก็อาจจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นการจัดงานแต่งอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของไปสู่ขอนะเรียกว่าทำหน้าที่เป็นเถ้าแก่สู่ขอให้บุตรบริวารได้แต่ว่าพอเป็นดาวเสาร์ก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยดาวเสาร์ในช่วงนั้นเนี่ยโคจร ช่วงกลางประมาณกลางปีหกแปดนะครับจนไปถึง ประมาณเดือนสิงหาแถวๆนั้นนะครับก็ยังโคจร วิปริตบ้างเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ชัดเจนมากนักหรือว่ามีความยุ่งยากพอสมควรในเรื่องของการบริหาร ความรักให้ให้เขาให้ให้กับบุตรธิดานะครับยังไงก็เราตั้งรับแล้วกันนะครับส่วนการงานของชาวราศีกันถือว่าดี ใน ปีหกแปดนะตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปเนี่ยเพราะว่าพฤหัสเขาโคจรอยู่ในเรือนการงานนะได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นอุจจาวิราชคือตำแหน่งที่ดีพอสมควรและแข็งพอสมควรนะครับเพียงแค่ว่างานของชาวราศีกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่งานสายงานโดยตรงที่เราเรียนมาหรือว่า งานที่เราถนัดมากนักแต่ว่าพอทำแล้วมันทำได้ดีนะครับแล้วก็ถือว่าถาวรยั่งยืนได้เพราะฉะนั้นคนชาวราศีกันถ้าไม่มีงานก็จะได้งานที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าจะเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ยก็เลื่อนตำแหน่งได้ดีนะครับแล้วก็ ถ้าท่านมีเขาเรียกว่าลักษณะของข้าราชการนะครับอยากจะสอบบรรจุราชการก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วแต่ว่าในส่วนที่ท่านจบมานะครับวิชาที่ท่านจบมาอาจจะไม่ตรงสายงานเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าทำแล้วก็ดีนะครับนี่ก็คือคร่าวๆของชาวราศีกันในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้ชาวราศีกันโชคดีมีชัยรวยๆนะครับสวัสดีครับ